โอเคหัวหน้าห้องบอกค่ะลูก
นักเรียนทุกคน ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทั้งหมดนั่งลงได้ค่ะ อ่ะโอเคเด็กๆเห็นกระดานบิงโกที่ครูแจกไปไหมลูก ไหนใครเล่นบิงโกเป็นบ้างยกมือขึ้น โอ้ยเล่นเป็นทุกคนเลยเหรอแบบนี้ต้องอธิบายไหมเนี่ยว่าเล่นยังไง อ่ะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงดีกว่าเพราะว่าเผื่อบางคนแบบอาจจะยังไม่รู้รูปแบบของบิงโกใช่ไหมเกมนี้ชื่อว่าบิงโก บิงใจเออบิงโกบิงใจนะคะและถ้าหากในกระดาษของนักเรียนนะคะมีเลขที่ครูสุ่มได้ให้ทำการกากบาทลงไปกากบาทลงไปรูปแบบการบิงโกของเราเป็นยังไงบ้างรูปแบบการบิงโกของเรานี่มีแบบนี้เลยเป็นเส้นตรงแนวตั้งนะคะลูกเส้นตรงแนวตั้งหรือแนวนอนแนวทะแยงทั้งสองฝั่งนะคะใช่มุมทั้งสี่ด้านนอกและมุมทั้งสี่ด้านในโอเคไหม มาเลขต่อไปกันเลยมาเลขต่อไปกันเลย เลขต่อไปเลขอะไรนะ สิบเก้าเป็นอะไรกับเลขเก้าบ้างเนี่ยแสดงว่าวันนี้เลขเก้านำโชคนะลูกเป็น lucky number นะคะเลขเก้านี่หรอเยี่ยมมากไหนออกมาสี่เลขแล้วใครมีสามเลขแล้วยกมือขึ้น ยังไม่มีเลยหรอใครมีสองเลขแล้วยกมือขึ้นโอ้ โอเค โอเคโอเค อ่ะต่อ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 อ่ะ หอมหอมลองไปกดสุ่มสักสองตัวเลขไปโลกหอมไปกดสุ่มสักสองตัวเลขสิ กดได้เลยกดได้เลยโอเคต่อไปต่อไปเดี๋ยวให้ใส่ไปอ่ะกดสุ่มสิ จำนวนแรกที่หอมสุ่มได้คือเจ็ดสิบสองมีไหมเจ็ดสิบสองเอ้ย ว่าไงเอิร์ธมีเหรอน่าสงสารมากแล้วทุกคนบิงโกค่ะเอิร์ธบิงแล้วนี่ อ่าเลขที่เอิร์ธบิงนะลูกคือแถวกลางเห็นไหม ยี่สิบเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็เป็น free space นะลูกห้าสิบแปดและเจ็ดอ่ะตบมือให้เอิร์ธหน่อย วันนี้นะลูกเราจะเรียนเรื่องรูปเรขาคณิตสองมิติและสามมิตินะคะเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจและใช้ความรู้ทางเรขาคณิตในการวิเคราะห์หาความสัมพันธ์รู้จักความสัมพันธ์ไหมความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเธอแบบนี้เออ ระหว่างรูปเรขาคณิตนะคะสองมิติและรูปเรขาคณิตสามมิตินั่นเองอ่ะ นักเรียนรู้จักรูปเรขาคณิตอะไรบ้าง วงกลมมีอะไรอีกสามเหลี่ยมอะไรอีก โอ้แปด เหลี่ยมเหรอ สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีอะไรอีกทรงกระบอก สี่เหลี่ยมคางหมูโอ้คางหมู อะไรแกะไม่มี ลูกว่าวได้สี่เหลี่ยมลูกว่าวอะไรนะวงรีโอเคอุ้ยรู้จักกันเยอะมากวงกลมใช่แล้วอ่ะ แปดเหลี่ยมหกเหลี่ยมและที่เรา มองข้ามไปอีกที่เรามองข้ามไปอีก ใช่แล้วเส้นตรงและ รังสีต่างๆที่พวกเราเพิ่งเรียนไปเมื่อวานนี้เลยใช่ไหมเส้นตรงเป็นยังไงมีลูกศรทำไมลูกสองฝั่งใช่ไหมอันนี้เขาจะเรียกว่ารูปเรขาคณิตหนึ่งมิตินะลูกที่เราเพิ่งเรียนไปจะเรียกว่าหนึ่งมิตินะคะมีเส้นตรงรังสีและส่วนของเส้นตรงต่างกันยังไงล่ะเส้นตรงมีอะไรลูก มีลูกศรกี่ฝั่งสองฝั่งเลยใช่ไหมรังสีมีลูกศรกี่ฝั่งลูก หนึ่งฝั่งและส่วนของเส้นตรงมีลูกศรไหมไม่มีเลยและรังสีต่างจากคนอื่นยังไงเวลาเรียกชื่อ
เรียงจากท้ายไปหน้า
เรียกจากตรงปลายไปตรงนี้ใช่ไหมลูกซึ่งสลับที่กันได้ไหม ไม่ได้แต่ว่าส่วนของเส้นตรงและเส้นตรงสลับได้ไหมลูกสลับได้อ๋ออันนี้เป็นรูปอะไรคะลูกสามเหลี่ยมใช่ไหมดังนั้นเราเลยเรียกว่าปริซึมสามเหลี่ยมดีมากค่ะอันนี้เรียกว่าอะไรลูก เรียกว่าอะไร ทรงกระบอกเก่งมากบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะนี่เขาเรียกว่าทรงกระบอกเห็นไหมมีฐานเป็นวงกลมทั้งสองฝั่งนะคะแบบนี้เลยอ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรรู้จักไหม เรียกว่าอะไรรู้จักไหม เรียกว่าพีระมิดค่ะลูกเรียกว่าพีระมิดเคยได้ยินไหมพีระมิดแห่งเมืองอียิปต์ลักษณะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหม ให้เด็กๆเนี่ยรังสรรค์ผลงานสิ่งประดิษฐ์จากรูปเรขาคณิตหนึ่ง สองและสามมิตินี่เต็นครูทำอะไรคะ กล่องใส่ดินสอ นัชชาทำอะไรลูก โคมไฟ เยี่ยมมาก กล่องใส่ดินสอ ฉันวางของรูปอะไรคะหอม ยังไง ทำรูปอะไรดีวันนี้
เหลี่ยม
ได้ได้หลายรูปได้ค่ะสี่เหลี่ยมก็ได้เอาที่เราจินตนาการได้เลย ได้ของช่าง หนูทำเป็นนาฬิกาโอเคเลิศมากอ่าระบายสีระบายสี ตกแต่งให้สวยงามโอ้ยนัชชา มีที่ดึงด้วยเหรอ
เป็นตุ่ม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณชาพงชัยมาจากห้องม หนึ่งทับสอง ของโรงเรียนเอกอโยธยาค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอการวาดภาพระบายสีสิ่งประดิษฐ์โดยต้องประกอบด้วย เส้นตรงมุมขนาดต่างๆ สามเหลี่ยม เส้นขนานและสี่เหลี่ยมค่ะ ที่หนูประกอบมาจะเป็นโคมไฟแห่งอนาคตค่ะ ประกอบไปด้วย วงกลม ทรงกระบอก สามเหลี่ยมพีระมิดปริซึมสามเหลี่ยมและลูกบาศก์ค่ะ หนู ประกอบแล้วก็คิดวิธีใช้งานมาด้วยการที่ส่งกระแสไฟฟ้ามาทาง สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมพีระมิดค่ะ แล้วก็จะส่งพลังแม่เหล็กไปที่กระบอกค่ะทำให้พลังแม่เหล็กส่งพลังงานไปอีกทีที่โคมไฟโดยการโดยจะมีแผงควบคุมอยู่ที่สี่เหลี่ยมลูกบาศก์ค่ะ โดยการกดลงไปที่ปุ่มสตาร์ทที่หนูได้วาดลงไว้ และพลังของ พลังของไฟฟ้าจากแผงควบคุมก็จะส่งมาส่งตรงมาถึงหัวของโคมไฟค่ะ แต่ว่าหนูก็ทำอีกวิธีหนึ่งให้มันดูง่ายและเข้าถึงง่ายขึ้นมากค่ะ ก็คือการที่หนูวาดเป็นเส้นเหมือนโคมไฟสมัยก่อนออกมาค่ะ แล้วเวลาใช้ก็แค่ดึงลงมาดึงลงมาค่ะ ก็จะเป็นการเปิดโคมไฟอีกรูปแบบนึงค่ะ แต่ว่า มันก็จะเลือกสีไม่ได้ค่ะ แต่แผงควบคุมตรงลูกบาศก์นี้ ถ้าสมมติว่าเรากดลงไปหลายๆรอบ เราสามารถเลือกสีฟ้าเขียวเหลืองม่วง ได้ตามที่เราอยากได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเยี่ยมยอด
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเจพัฒน์ทองสุขชื่อเล่นชื่อแบงค์อยู่ชั้นม หนึ่งทับสอง ไอ ที เลขที่สิบหกครับวันนี้ผมจะมา นำเสนอเก้าอี้ปีกไนตัสแล้วแล้วก็มีชั้นวางของนะครับซึ่งเก้าอี้ปีกไนตัสมีรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีไนตัสอยู่ข้างล่างนะครับอันนี้จะเป็นตัวปุ๊บนะครับถ้าคุณสับลงไปจะทำให้ไฟแรงขึ้นแล้วมันจะเร็วขึ้นครับ อันนี้คือคันโยกไว้ควบไว้ควบคุมทิศทางของเครื่องบินนะครับ ปีกใช้ในตอนบินครับตอนบินก็เก้าอี้จะเอียงแบบนี้แล้ว ปีกจะเอียงไปฝั่งนี้ครับทำให้คุณร่อนได้ดีขึ้นครับ ส่วนอันนี้คือชั้นวางของมี มีสามารถวางของได้หลายอย่างนะครับแล้วก็มีสี่เหลี่ยม มีปีซึมสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
วันนี้เราได้เรียนเรื่องเรขาคณิตกี่มิติไปบ้างนะเด็กๆสามมิติมีกี่มิติอีกหนึ่งมิติมีอะไรอีกสองมิติโอเคสามมิติ โอเคค่ะ เอาล่ะสามมิติมีอะไรบ้างนะสามมิติมีอะไรปีซึมสามเหลี่ยมโอเคมีอะไรอีกทรงกระบอกพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมใช่ไหมมีอะไรอีกทรงกรวยและทรงกลมโอเคเยี่ยมมากและลูกเลขาคณิตสองมิติล่ะคะมีอะไรบ้างสามเหลี่ยม โอเคและลูกหลายเหลี่ยมเยี่ยมมากเลยเส้นตรงเส้นตรงเป็นอะไรหนึ่งมิติเป็นหนึ่งมิติใช่ไหมโอเคเก่งมากเลยอ่ะเราสามารถนำรูปเลขาคณิตต่างๆพวกนี้นะคะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้มากมายเลยไปประดิษฐ์สิ่งของใช่ไหมโครงงาน จี แพท ไฟว์ Step ของเราใช่ไหมคะลูกอ่ะขอให้เด็กๆนะคะนำความรู้นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดโอเคไหมอ่ะคุณครูขอจบการเรียนในวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะหัวหน้าห้องบอกค่ะลูก
นักเรียนทั้งหมดยืน ทั้งหมดทำความเคารพ โรงเรียนอโยธยาสวัสดีค่ะ
อ่านั่งลงได้ค่ะ